นี่ถ้าเราสวดมนต์ไป เรื่อยๆอารมณ์มันเบาไปเรื่อยบันทึกไปเรื่อยๆเนี่ย เราจำอารมณ์นั้นได้ไหมได้ เออ มันหนีจากอารมณ์ไม่ดีได้ไหมได้เพราะมันจำอารมณ์นั้นได้ พอรูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกลิ้นกายกระทบหูเนี่ยมันเข้าอารมณ์ตรงนั้น นี่คือการหนี เนี่ยหนีหนีจากอารมณ์ที่ไม่ดีมันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายมันมาจากรูปรสกลิ่นเสียงมันมาจากมนุษย์มาจากสัตว์จากวิญญาณพวกนี้ จากสิ่งแวดล้อมในการดำรงชีวิตเราเนี่ย นั่นแหละเราก็ไป หลบ เข้าไปในอารมณ์เพราะมันจำอารมณ์มันได้ เพราะมันบันทึกทุกวันที่เราสวด ทีนี้สวดมั่งไม่สวดมั่ง สวดเสร็จกูก็ไปคุยกันมั่งเนี่ยจำอารมณ์นั้นยากแล้วตอนนี้ จำไม่ได้ บางคน นานๆจะจำอารมณ์นั้นได้ นานๆจะเกิดเบาสักครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วออกจาก <laughs> การสวดมนต์ก็ไปคุยกันอีกแล้วไม่ได้โทรศัพท์อีกแล้ว โอ้นี่ยากแล้ว ยากแล้ว ความเคยชินไม่มีแล้วฮะ มีชินน้อยแล้วฮะ โอ้ไปรอข้างหน้านั่นแหละ เจอพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งแล้ว ท่านจำอารมณ์นั้นได้ท่านเทศปั๊บมันจะเข้าไปในอารมณ์นั่นน่ะ แต่จะเจอไม่เจออีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> ถ้าเจอก็โอ้โหสาธุเลย ผมเห็นเข็มในมหาสมุทรเลยเนี่ย คือการบันทึกบุญบันทึกกรรมเนี่ย ถ้าเราเกิดในยุคพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะรู้นะ แม้ เราเคยทำบุญกับท่านนิดหน่อยแล้วยังจำได้เลยฮะ ลองคิดดูจิตท่านละเอียดขนาดไหนอ่ะ อืม รู้ภพชาติรวมการเวียนว่ายตายเกิดมนุษย์สัตว์ทั้งหลายในสังสารวัฏเนี่ยเพราะนั้นบางคนถึงอยากเป็นพุทธะไง คือเป็นผู้มีประโยชน์ในการเวียนว่ายตายเกิดช่วงที่ท่านเวียนว่ายตายเกิดท่านก็ยังมีประโยชน์นะ ตอนที่ท่านตรัสรู้ไปแล้วท่านก็ยังมีประโยชน์อีกแหละ ลองคิดดู <laughs> ผู้มีประโยชน์นะ อย่าไปติดเจ้ อย่าไปติด ติดความสงบ ติดความสุข ติดบุญ ท่านมีชีวิตอยู่กับบุญนะ ท่านคุ้นกับความสงบ ท่านก็จะพบกับความสุขนะจ๊ะ